ผ่านไปแล้วกับบทก่อนของน้องซีแกม
ทางนี้รับแล้วแล้วเป็นว่าพ่อ
บาทที่นี่ น้องล้ำแล้วได้ลูกเอ้ยบัดนี้ไอ้ายไม่ได้บัดเนี่ย
โอ้ มาวันนี้พวกเขาสองคนมาเป็นลำซิ่งมินิของแท้พุทธบุตรอยู่ทั้งคู่พ่ออยู่สกล
ที่
เพิ่นท่านลงจากผู้
เราเข้าเด้
เอามาซื้อๆมาเปิดเซิร์ฟเอาเล่นบอกเก่งคือเพิ่นดอกพ่อ
เออ เอาลองมึงกันนะ
พุ่นเพิ่นอยู่ทั้งคู่พุ่น
ผู้ใดเขาอยากเห็น
ผู้พานสกลนคร
ที่
เบิ่งไปเบิ่งคู่ก่อน อ่ะเกินอีกแล้วตีขอขึ้นมือเลย
โอ้ ยไปใช้บัตรนี่เอา
แน่นอน โอ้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  ไปกันเลยที่ตกบึงแกนนคร ทานี่มันทำกินกับพี่อยู่ดิ
ปูนซีเมนต์เด้อสูปูนซีเมนต์เด้อนี่
เอาฮันนี่เอาฮันนี่ขันบัดนี้นั่งยาวเบิ่งจากก้อนบัดนี้นั่งยาวเบิ่งจากก้อนจะเป้าหนีมานอนมานอนเหมือนนั้นเด้อซุ่มที่เราซุ่มมาเมาให้เราก่อนก่อนใส่นวลเอ้ยน้องเอ้ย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 โอ้ยนวลเอ้ยพ่อเดี๋ยวเด้อ เออพัดจีเศร้าก็เศร้า
โอ้ย สูลูกกูใส่สีใจแตกเด้อสิไปหาเราใส่เด็กน้อยจังไหนอายุสิบสี่สิบห้า
เออ บ่แม่มันแตกแล้วบ่พ่อ
มันไก่แตกแล้วเบิ่งส่งนี่
เอา อาจารย์หมอหลองหมอลำ
อ่า
เพิ่นเป็นผู้หญิงแต่โตเพิ่นเป็นผู้ชาย
อ่า
โตนู่นเป็นผู้ชาย เสียงก็เป็นผู้ชาย
เสียงก็ใหญ่บ่ลูก
เสียงใหญ่แล้วพ่อ
ใหญ่สุมองบ่ลูก
โอ้ยบ่ล่ะ
ให้พ่อจับเบิ่งคนน่ะ
ว้าย
เอามันบ่ได้เด้
อาจารย์ขออนุญาตที่อีเมเนอร์ในเด้อครับเด้อ
ขี้ผู้ยิ่งไปแล้วมานี่ส่งเขาหาขี้ผู้ไส้ หนุ่มน้อยจากเมืองร้อยเกินครับนี่คือน้องลีโอ
เอาฮันนี่เอาฮันนี่ขันบัดนี้นั่งยาวเบิ่งจากก้อนบัดนี้นั่งยาวเบิ่งจากก้อนจะเป้าหนีมานอนมานอนเหมือนนอนเด้อซุ่มกินเหล้าซุ่มมาเมาเวลาก่อนก่อนใส่นอนเอ้ยน้องเอ้ยเด้นอนวันเอ้ยเด้าแน่นางเอ้ยเด้แน่นางเอ้ยเด้าแน่นางเอ้ยเด้แน่นางเอ้ยเด้นางเด้อเด้นางเด้อเด้นางเด้อเด้อเด้อนางเอ้ย
อันนี้แท้อย่างนี้ลูก มีมันนี่
เรียนได้ซ้ำนี่ละพ่อเรียนหลายบ่ได้
เมื่อคืนนกกระย่างแท้
เป็นอย่างก็คือนกกระย่างเบิร์ดให้หนูเป็นแนวอื่นแน่
ว่า เอาบ่เป็นหยังดอกลูกนี่ล่ะคือจิ้มน้ำจอยครับพี่น้องยังมีอีกหลายศิลปินเฮาคำขึ้นนี่ยังเจอพวกผมตลอดทั้งคืนพี่น้องเอ๋ยท่านผู้ชมมาหลับก่อนเอาอาจารย์หาหมองลงมาได้ส่งต่อเมียนเล่ยาวๆกับทีมงานสาวสวยโตเกียวมิวสิค เดี๋ยวขอเนี่ยไปเปลี่ยนชุดเตยพี่น้องใส่ชุดหมอลำเหลี่ยมหยาบหยาบมาให้เบิ่งก่อนเซตนี้อ่ะส่งต่อให้กับโตเกียวโชว์
มามาเลยเฮามาบะเนี่ย
นี่คือศิลปินสาวจากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกน้องเจนนี่ซีโฟและน้องสแตมครับ
เดี๋ยวช่วงนี้จะพาไปนะคะย้อนยุคยุคเก้าสิบกันหน่อยนะคะแม่แม่จ๋า โยกไว้จ้าโยกไว้ เราได้ช่วยกันเด้อ
บุญบ่สมอายขึ้นไปปวดแดงขอหาแท้แต่ว่าบ่โสดโอ้สวรรค์ให้รางวัลหรือทำโทษได้กำหนดให้มาแฟนเพิ่นฟังว่าเขาเอออายเป็นพ่องาต้องยิ้มหางต้องกลางทางเดินอายกับเขาฮักกันมาแต่นานเนินคงบาปเหลือเกินหากน้องจะเดินไปแย่ง ลูกไรเดียงสาพันธยาก็น่าหัก น้องก็อยากเป็นผู้ทำให้รักลาอายฮักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลาเราเจอกันจ้าจึงได้แต่หาทางโอ้ทำบ่ลงน้องทำบาบ่ลงเฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาบ่ลงหยุดเถิดนะอายอย่ามาพะวงชาตินี้คงได้